เปิดสิบอันดับกองกลางตัวรุกที่มีค่าตัวแพงที่สุดในโลก
ดูบอลออนไลน์ สามร้อยหกสิบห้า วัน มันส์ครบจบที่เดียวที่ดูบอลออนไลน์ ดอทไลฟ์
อันดับที่ สิบ เรนาโต ซินวา จากโมนาโกไปแมนซิตี้ในเดือนพฤษภาคม สองพันสิบเจ็ด ด้วยค่าตัว สี่สิบสาม ล้านปอนด์หรือราว หนึ่งพันแปดร้อยหก ล้านบาท อันดับที่ เก้า กริลฟี่ ซิกุสันจากสวอนซีไปเอเวอร์ตันในเดือนสิงหาคม สองพันสิบแปด ด้วยค่าตัว สี่สิบห้า ล้านปอนด์หรือราว หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ล้านบาท อันดับที่ แปด ซีเนดีน ซีดานจากยูเวนตุสไปเรอัลมาดริดในเดือนกรกฎาคม สองพันหนึ่ง ด้วยค่าตัว สี่สิบหกจุดหก ล้านปอนด์หรือราว หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านบาทอันดับที่ เจ็ด ออสการ์จากเชลซีไปเซี่ยงไฮ้ เอส ไอ พี จี ในเดือนมกราคม สองพันสิบเจ็ด ด้วยค่าตัว ห้าสิบสอง ล้านปอนด์หรือราว สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ล้านบาท อันดับที่ หก เมสันเมาส์จากเชลซีไปแมนยูไนเต็ดในเดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบสาม ด้วยค่าตัว ห้าสิบห้า ล้านปอนด์หรือราว สองพันสามร้อยสิบ ล้านบาท อันดับที่ ห้า บรูโน่ เฟรนันเดสจากสปอร์ติ้งลิสบอนไปแมนยูไนเต็ดในเดือนมกราคม สองพันสิบ ด้วยค่าตัว ห้าสิบห้าจุดหก ล้านปอนด์หรือราว สองพันสามร้อยสามสิบห้า ล้านบาท อันดับที่ สี่ กาก้าจาก เอ ซี มิลานไปเรอัลมาดริดในเดือนมิถุนายน สองพันเก้า ด้วยค่าตัว ห้าสิบหก ล้านปอนด์หรือราว สองพันสามร้อยห้าสิบสอง ล้านบาท อันดับที่ สาม โดมินิก โซบาสไลจากแอร์เบไลป์ซิกไปลิเวอร์พูลในเดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบสาม ด้วยค่าตัว หกสิบ ล้านปอนด์หรือราว สองพันห้าร้อยยี่สิบ ล้านบาท อันดับที่ สอง โตมาเลอมาจากโมนาโกไปแอตเลติโกมาดริดในเดือนมิถุนายน สองพันสิบแปด ด้วยค่าตัว หกสิบสาม ล้านปอนด์หรือราว สองพันหกร้อยสี่สิบหก ล้านบาท และอันดับที่ หนึ่ง ได้แก่ฮาเมด โรดริเกสจากโมนาโกไปเรอัลมาดริดในเดือนกรกฎาคม สองพันสิบสี่ ด้วยค่าตัว หกสิบสามจุดสอง ล้านปอนด์หรือราว สองพันหกร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาทนั่นเองค่ะ